เรามาอัปเดตดวงการเงินครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยายนกันนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับเรื่องของรายรับนะครับผมใช้คำว่าทรงๆครับผมว่าน่าจะยังมีสะสมไว้หรือว่ามีของเก่าที่สะสมไว้หรือได้มาจากต้นเดือนแล้วนะครับก็ยังพอที่เรียกว่ายังพอประทังพอหล่อเลี้ยงไว้ได้นะครับส่วนเรื่องของรายจ่ายผมยังใช้คำว่ารายจ่ายยังเยอะขึ้นอยู่จะมีรายจ่ายเป็นงวดๆรายจ่ายที่เป็นต้องผ่อนนะครับหรือว่ารายจ่ายที่ต้องทยอยจ่ายยังมีตามอยู่นะครับสิ่งที่แนะนำนะครับที่บอกได้คือประมาณเดือนหน้านะครับประมาณเดือนตุลาคมครับเดือนตุลาคมหรือว่าช่วงปลายเดือนหรือว่าช่วงหลังจากเดือนนี้ไปหลังจากเดือนกันยายนนี้ไปเนี่ยคุณจะมีโชคลาภเข้ามานะครับสำหรับคนเดือนมกรานะจะมีโชคลาภเข้ามาเพราะฉะนั้นก็เขาเรียกว่ามีวันใหม่มีฟ้าใหม่มีโอกาสใหม่วิ่งเข้ามาหาคุณแน่นอนครับต่อไปนะครับชาวราศีกุมนะครับเรื่องของรายรับนะครับผมใช้คำว่ายังมึนๆตึงๆงงๆอยู่นะครับว่าไม่รู้จะเอาแบบเขาเรียกว่ายังอยู่ในสภาพแบบนี้อยู่คือต้นเดือนเป็นยังไงกลางเดือนก็เป็นอย่างนั้นไปครับก็จะประมาณนั้นนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายใช้คำว่ารายจ่ายหมดกับลูกกับหลานกับคนในปกครองนะครับกับลูกหลานคนในปกครองกับแฟนอะไรเงี้ยบางคนมีการดูแลลูกหลานดูแลเขาให้อย่างดีเหมือนพยายามจะตรงนี้ก็หาการศึกษาแบบใหม่ๆให้อะไรให้อย่างเงี้ยก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะครับก็ระวังนิดนึงว่าระวังเรื่องของรายจ่ายแล้วกันนะครับรายจ่ายที่ต้องแบบเพิ่มขึ้นหรือบางทีเราตัดสินใจแบบฉับด่วนฉับไวมากเกินไปในการจ่ายนั่นจ่ายนี้แบบรวดเร็วเกินไปนะครับก็ให้ระวังความใจร้อนหรือว่าความที่เรียกว่าตัดสินใจตามอารมณ์มากเกินไปทำให้เราซื้อของตามอารมณ์ง่ายเกินไปครับชาวราศีมีนนะครับผมยังใช้คำว่าราศีนี้นะครับครึ่งเดือนหลังนะครับครึ่งเดือนหลังเดือนกันยาเนี่ยยังการเงินนะครับรายได้นะครับยังพอไปได้อยู่นะเอาตัวรอดได้อยู่นะครับแต่รายจ่ายเนี่ยเยอะมากเลยรายจ่ายแบบที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันรายจ่ายแบบอยู่ดีก็มีคนมาทวงเงินหรือว่าอยู่ดีก็เจอเรื่องไม่คาดฝันยางตรงยางแตก เขาเรียกว่าจ่ายเงินแบบปุบปับนะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ให้ระวังเรื่องของคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวนะครับเพศตรงข้ามนะครับจะมาทำให้เสียเงินด้วยคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวก็จะหมายถึงแบบเป็นพวกญาติๆก็ได้สมาชิกในครอบครัวก็ได้นะครับหรือว่าเพศตรงข้ามก็ได้อะไรอย่างเงี้ยจะมาทำให้เสียเงิน ก็คือเหมือนว่ามาทำให้เราต้องจ่ายเงินไปเพื่อพวกเขานั่นเองนะครับสำหรับชาวราศีเมษนะครับครึ่งเดือนหลังเดือนกันยานะครับรายรับนะครับยังทรงๆอยู่ครับไม่ได้มีเพิ่มขึ้นไม่ได้ลดลงก็คือยังเป็นแบบไหนมาก็ยังประมาณนั้นนะครับรายจ่ายก็ผมใช้คำว่าเดือนนี้นะครับถ้ามีเจ้าหนี้มาทวงหรือว่ามีพวกสถาบันการเงินนะครับ มาทวงหรือว่ามีผู้ใหญ่ยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือผมใช้คำว่าคุยกับเขาเลยพยายามหันหน้านะครับเข้าไปคุยกับเขาไปปรึกษาเขาไปขอคำแนะนำจากเขาแล้วมันจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะครับแล้วผมใช้คำว่าอาจจะมีอาชีพใหม่ด้วยนะชาวราศีเมษนะครับอาจจะมีอาชีพใหม่มีอาชีพเสริมหรือว่ามีงานใหม่ที่ทำงานใหม่ด้วยนะครับนี้สำหรับเขาเรียกว่าเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมให้นะครับกับชาวราศีพฤษภนะครับเรื่องของรายรับนะครับก็ยังเป็นรายรับผมใช้คำว่าทรงๆอยู่นะครับยังเป็นแบบเหมือนเอาเงินในครอบครัวเงินเก่าเงินเก็บมาใช้อยู่มากกว่านะครับในเรื่องของรายรับนะครับแล้วก็เรื่องของรายจ่ายก็ยังหนักหนาสาหัสอยู่เหมือนเดิมนะครับรายจ่ายที่มันฝังลึกฝังรากมานานนะครับรายจ่ายเรื่องของการผ่อนอะไรก็ตามเรื่องของการจ่ายอะไรที่มันแบบเป็นคาราคาซังมานานนะครับก็ยังต้องจ่ายอยู่นะครับเรื่องของ ให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับราศีนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยระวังเรื่องสุขภาพแล้วกันผมใช้คำว่าอาจจะมีการใช้จ่ายเงินหรือว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดมันสุ่มเสี่ยงมากครับราศีเมถุนนะครับครึ่งเดือนหลังของเดือนกันยานะครับใช้คำว่ารายรับยังไม่มีนะครับ รายรับยังไม่มีแต่ผมใช้คำว่าหลังจากนี้ไปอ่ะหลังจากประมาณสัก เขาเรียกว่าช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปผมใช้คำว่าดวงการเงินจะดีขึ้นนะครับชาวราศีเมถุนช่วงดวงการเงินรายจ่ายก็ผมยังใช้คำว่ารายจ่ายคุณยังคุมได้อยู่นะรายจ่ายคุณยังคุมได้อยู่แต่ว่าหลังจากช่วงผมใช้คำว่าหลังจากวันที่27 27 28 27 28 29เป็นต้นไปของเดือนกันยานะครับแล้วดวงการเงินจะดีขึ้นนะครับมันจะเหมือนเป็นมิติใหม่เป็นฟ้าใหม่เป็นโอกาสใหม่ก็รอให้ถึงวันนั้นแล้วกันนะครับจากการทำนายนะครับที่ผ่านมานะครับก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นการทำนายโดยสำหรับว่าเขาเรียกว่าเป็นการทำนายแบบคร่าวๆนะครับครอบคลุมสำหรับทุกคนแต่สำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้รายละเอียดแบบเจาะลึกหรือว่าเป็นเฉพาะตัวหรือว่าอยากจะดูเฉพาะตัวนะครับลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าคำถามน่าสนใจเดี๋ยวอาจารย์จะเข้าไปตอบเองหรือว่าทำมาเป็นคลิปสำหรับตอบคุณโดยเฉพาะก็ได้ครับเป็น Q&A ครับขอบคุณมากนะครับ